วันนี้นะคะเราได้ของฝากเป็นเคปกูสเบอร์รี่นะคะจาก Royal Project หรือโครงการหลวงนะคะ แพ็ค300 กรัมเกรด 2 คืออะไรอะ พาริสเกรด 2 ราคา 55 บาทนะคะ ให้เพื่อนทายว่า Gooseberry สัตว์ไทยคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวให้ดูก่อน เปิดก่อน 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 เคยกินกันไหมเอ่ย ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ จะลูกแบบนี้นะไปกินไปครึ่งแล้วนะคะ นี่ข้างในมันเนาะ ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ กินแล้วก็ขับถ่ายดีนะคะ เฉลยชื่อของน้องนะคะ น้องมี2ชื่อนะคะ คือโทงเทงฝรั่งนะคะ แล้วก็มีชื่อตั้งใหม่ชื่อว่าระฆังทองนะคะ เพราะน้องเหมือนระฆังนะคะอย่างนี้หรอ มันก็จะห้อยอย่างนี้แล้วก็มีลูก มีข้างใน ก็เป็นผลไม้ตระกูล Berry ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ก็แปลกดีนะคะ หาชิมได้ในโครงการหลวงนะคะ ที่อื่นก็น่าจะมีขายเนาะ